สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับช่อง Street food Thailand นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ร้านส้มตำนะครับ พรทิพย์ตำแซ่บเวอร์ นะครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูครับติดตามชมครับ ปลาร้าหอมมากเลย
โอ้ถ้าทำไม่ได้หยุด
ใช่
ปลาร้าหอม
ใช่ครับ
นี่แต่มันหอมจริงกับปลาร้าหม้อ ไลฟ์สดเลยจ้า เอฟ ซี เอฟ ซี อุ้ยใช้ ไอโฟน สิบสามด้วยอ่ะ ของแท้เลยนะ
ข้าวแก่
อ๋อนั่นเท่าแก่เหรอ
ค่ะ ไม่มีนะ โรยเม็ดกระถินด้วย
โอ้โดนกระถินด้วย
เออแต่กระถินเนี่ยแต่กระถินอย่างนี้ดี
ลูกค้าชอบ
ยอดครับผม
เดี๋ยวโรยเดี๋ยวโรยใส่คลิปหน่อยนะเออ
สตออีสาน
ได้
คนสวยมีอะไรบ้าง แปดสิบจ้า คนละครึ่งเนาะ
เอาปกติมีด้วยเหรอ
เป็นบางวันค่ะน้องเขาทำออกมา น้ำยาลาว น้ำยาป่า ป่าค่ะ อะไรค่ะ
แพงก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
ใส่ให้ลูกค้าเต็มที่เลย
ตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้าเนาะ นี่ดูเส้นซะก่อน
ค่ะ
อ๋อ แล้วทางอีสานที่เขาจะสับเส้นใหญ่นิดนึงเนาะ
จ้ะ
เส้นเล็กเขาจะสับเป็นแล้วก็ฝาน
ถ้ามันเป็นฝอยๆมันจะไม่นี่ค่ะ
ใช่ถ้าขูดก็ไม่อร่อยเนาะ
ค่ะ
เออนี่ที่ที่อีสานนี่ก็จะไม่
ต้องเส้นใหญ่ๆหนึ่ง
เขาจะไม่ขูด
จ้ะ
อืมพริก
นี่สี่สิบใช่ไหม
ค่ะ ตำลาว
ตำลาวสี่สิบบาท
สี่สิบบาทเท่านั้นตำราว
แถมผักด้วย
วันนี้มาไม่เจอลูกค้าเยอะ จ้ะ
ก็ได้เรื่อยๆ
ตำปูปลาร้าค่ะ
นี่ตำปูปลาร้านะครับ
ค่ะ
เอา อ่าตำกุ้งสดหนึ่ง แล้วก็
สวัสดีค่ะคนสวย
ค่ะหนูมาอีกรอบแล้ว
ก็ ตำปลาหนึ่งครับ
กินนี่ไหม
เอาไปกินบ้านเจ๊
กลับบ้าน จ้ะ
ตำตำตีนไก่มีป่ะจ๊ะ
นี่จ้ะ
ตีนไก่บ่มี
ตำปลาหนึ่งนะกุ้งสดหนึ่งตำปลาหนึ่ง
อ๋อ มันบ่ย่างแต่เธอดู
เอาตำลาวพ่อ
แล้วก็
หรือยัง ปิ้งไก่
ตีน
ตีนไก่
กินไก่ คนยังว่าตำตีนไก่
มีไหมจ๊ะ ถ้ามีก็เอา
เอาเป็นตำอะไรครับตำจีน
ตำตีนตำตีน
สามตำนะครับ
สามตำมีตำลาวไปจ้ะ
บอกค่ะมีตำกุ้งสดตำป่าตำตีนไก่
อ่ะเอาตำลาว
อันนี้อัน
วันนั้นเราซื้อไปกินไม่หมดนะพ่อเอาสี่ห่อพอ
สี่ตำนะครับ
ครับ
นี่อะไรครับ ตำปูปลาร้านะครับ ครับ
ขนมจีน
อืมอืม
เอาสิอันนี้ของหมอเนียนนั่นของคนเนียน บอกเออเยอะนะ
นี่บอก
อยากจ้างเนี่ยอันนี้ของร้านเขา ตำกุ้งสดตำป่าตำตีนไก่ตำลาวลวกตีนให้นะจ๊ะ
ข้างในนี้
ของยีเป็นตำกุ้งสดนะ
ตำกุ้งสดนะครับ
สิบบาทใช่ไหมคะ ที่ฝนตก ถุงเดียวตำตีน กุ้งสด
ครับผม
อันนี้ตำนี่อย่างตำลาวของใครเนี่ย ของรับ
ของพ่อใหญ่อันนั้น
อันนี้เอาไป
จากตามยาย นี่อย่างเนี้ย
ปูปลาร้ากับของกับกุ้งสดเหรอ กุ้งสดของไข่ นี่ค่ะหลายหลายตำนี่แหละ
ของ
ของน้อง
ตามอย่างนั้นนะอะไร
คือหลายหลายมาสร้างผลปะ
อะไรมะ
ตำตีนไก่ตำลาว
ตำลาวก่อนเนาะ
ไม่ไม่ตำ
ตำตีนไก่
ตำปูปลาร้าให้น้องเสื้อลายก็ได้ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ตีนไก่ตำลาว
ปูปลาร้าก่อนจ้ะ
นี่ดูพริกซะก่อน
คนละเจ้าก่อน ตีนไก่เดี๋ยวก็เดี๋ยว เดี๋ยวตำลาวก่อนอันนี้เป็นตำลาวนะคะ
ครับ ตำลาวสี่สิบอ่ะครับ
ระวัง ค่ะตำลาวสี่
ตำลาวสี่สิบบาทเท่านั้น ที่ร้านนี้ต้องมีสองครกนะไม่งั้นไม่ทันลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ ตำสองคนค่ะ ค่ะ
พริกนี่ ตัว
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเผ็ดกลาง
สองค่ะนะ
เผ็ดมากค่ะ
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้าจ้า
ของกินสิบบาท
ผักหมดด้วยจ้ะ นี่จะเป็นตำป่า
ตำป่า
ขายดีสุดก็ตำป่า
ขายดีสุดคือตำป่า
ใคร
ใช่ค่ะ
อ๋อขายดีสุดตำปลา
แล้วก็เหลา
เหลาทะเล
ครับ
ตำตีนไก่ได้ยัง ยัง เดี๋ยวตีนไก่
โอ้มีตำตีนไก่มาดู
เล็บตีนน่ะนะ ค่ะ
ตำบาทาไก่ <laughs>
ป่าเจอตีนก็มีนะคะป่าเจอตีนใช่
จริงเหรอ
ร้านเรามีเมนูเยอะ
เหรอ เมนูนั้นจริงเหรอ
มีค่ะ
เอามันชื่อป่าเจอตีนจริงๆเหรอ
ป่า
จริงค่ะ
ป่าเจอตีน
โอ้
ตำป่าเจอตีน
เมนูจะอยู่ข้างล่าง
ค่ะ หลาย ๆ เมนู
เมนูตำ
อ๋อครับ
พวกแซลมอนแช่ปลาร้าอะไรอย่างนี้ก็มี
ป่าเจอบาทา อ๋อ
ไหนา
ไหนา
คอหมู หมูกรอบ
คอหมูแช่น้ำปลาร้า
หอยนางรม
อันนี้
ก็จะ
อันนี้ถังนึงใช้หมดไหมเนี่ยเวลาเนี่ย
หมดค่ะ
หมดเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
วันหนึ่งก็จะอยู่สองถังนี่แหละค่ะคนละถัง
คนละถังเนาะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แม่ค้ากินเองเหรอ
โอ้ได้
ปรุงเองค่ะ
<laughs> นึกว่าแม่ค้ากินกินหมด
นะคะก็กินเองทุกวัน
จริงเหรอ แม่ค้าตำเองกินเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตำตีนไก่
นี่ตำบาทาไก่
ไหนระยะตีนไก่เลย
ตำบาทาไก่
<laughs>
เอาโยกให้คน
ตำบาทาไก่
เดี๋ยวไปเบิ้งแนบตีนนะ
ตีนตีนยั่วๆค่ะละลายในปาก
บาทาบาทา
ละลาย
ละลายในปากเลย
ไปเปื่อยไปเปื่อยเลยนะพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ต้องตุ๋นก่อนค่ะ
ต้องตุ๋นก่อน
อ๋อต้องตุ๋นก่อน
อ๋อต้องตุ๋น
ค่ะ
ไม่
ขายไม่ได้
มันจะได้เปื่อยนะพี่นะ
ไม่มี
มันจะคาวเนาะ
ยังไง
ครับ
อ๋อต้องตุ๋นยาจีนตุ๋นอะไรเนี่ย
จ้า
ใส่เครื่อง
มื้อนี้ได้แล้วละ พอดีกำลังไลฟ์